ยำปูมากุ้งสดใช้มะนาวสดๆเลยนะเนี่ย หัวหอมน้องเขาใหญ่มาก ไปเลือกเองทั้งหมดเลย สดใหม่ทุกวัน <laughs> น้ำลายไหลเลยอะเนาะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่ลองทาน
เขาได้ตั้งแต่เขาเอามาให้สี
หมูสามชั้นทอด ตำถั่วหมูกรอบ
ที่เหมือนมัมมี่จะบอกอืม
ร้อนๆเลย ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลย พริกไทย ข้าวผัด
แซ่บไหมจ๊ะ
แซ่บมาก
กินได้
ตำถั่วหมูกรอบ ปูสดๆเลยอ่ะ อืม ทะเลแน่นมาก อร่อยอ่ะ มาม่าทะเลผัดขี้เมา มาทานได้เลยนะคะ ที่ร้านแอบแซบตรงข้ามกับบิ๊กซีศรีสะเกษนะคะ ตรงปกแซบเวอร์แซบทุกอย่าง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีอะไรกินบ้าง
หอมใหญ่จังเลยอ่ะ ไข่เยอะมา อันนี้ไข่เยี่ยวมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลยเนาะเขาบอกว่า
มาจิว
ร้านนี้เขาผัดให้เยอะมาก ให้กุ้งตัวโตๆ มีคนบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก ภาพตรงปก <laughs> ต้องมาลองชิม หมูกรอบ ว้าว มือเลยนะ
ใช้ไปนั่งนานแล้วแล้วก็มาให้
อืม
จะวาดบ้านเหรอ
แซ่บหลาย อืม อร่อย กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไม่แข็งอ่ะ หมูกรอบเขา หมูกรอบจานนี้ห้าสิบบาท โอ้น้ำจิ้มเด็ดแซ่บ ห่วงชอบน้ำจิ้มแบบนี้ น้ำจิ้มพริกผงปลาร้า พริกผงน้ำปลามะนาว เพราะหมูสามชั้นของเขาไม่เหนียว
สวย
ไม่แข็ง กรอบอร่อยนะ
สวยมากเลย
กรอบนุ่มอร่อย
แล้วสีจีโบสวยไหม
อันนี้คือกำลังจะทำยำอะไรคะเนี่ย อืม ยำปูมากุ้งสด อืม ใช้มะนาวสดๆเลยนะเนี่ย หัวหอมน้องเขาใหญ่มาก <laughs> อะไรนะคะ
ไปเลือกเองทั้งหมดเลย
อืมไปเลือกเองทั้งหมดเลย อืมของที่น้องใช้มีแต่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สดใหม่ทุกวันค่ะ
ปูม้าหืม อันนี้คือยำปูม้ากุ้งสด <laughs> สดๆจากทะเล <laughs> หืมน้ำลายไหลเลยอะเนาะปูเป็นปูกุ้งเป็นกุ้ง ยำปูม้ากุ้งสด น่าทานมากเลยค่ะ โอเคค่ะ
มีหอยแครงหมึก หอยนางรมด้วยค่ะ
อืมโอ้โหป๊ามาดูของน้องดิมีแต่สดๆทั้งนั้นเลยปูหนูสดมากเนาะกุ้งก็สด ปูก็สด ตำปูปลาร้าค่ะ สี่สิบ บาทได้จานเบอร์เรอเทอร์อย่างนี้เลยนะคะ ปูเต็มๆตัวใหญ่ๆ อร่อยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยค่ะ เฮ้ยปูก็สดเนาะปาเนาะ อืม
ใส่รสดีเหรอ
อร่อยได้ร้านใหม่แล้ว แซ่บทุกรายการและสินค้าทุกอย่างเนี่ยตรงปกหมดเลยนะคะ อร่อยแซ่บจริงๆ
ด้วย
อืม
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อย ส้มตำเขาอร่อยมาก ปลาร้าหอมมากเลยนะคะ ได้กลิ่นปูเลยอ่ะป๊าป๊า ปูมันสด
ผัดกุ้ง
อืมข้าวผัดกุ้งมาแล้ว ข้าวผัดกุ้ง อืม ของได้ร้านส้มตำใหม่แล้วป๊อปอร่อยไหมเนี่ยฮะ
ตำถั่ว
ตำถั่วหมูกรอบค่ะ อ่าน้องเจมี่
กลิ่นหอมอ่ะ
หอมดี
มามีอันอันนี้อะไรอะ
เหลือ มาม่าผัดขี้เมา
อันนี้คืออะไรอ่ะป๊าป๊า กลิ่นหอมมาก แอบเสียบแอบเสียบ
ฮุลาฮุลาในทะเลฮุลาฮุลาเฮ้เย้ทุกเวลาฮุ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 ลาในทะเลฉันรักทะเล เฮ้เฮ้ไม่ชอบจานนี้ปู
จานไหนสวย
ปูมันสดนะ
ชอบส้มตำ
ชอบส้มตำ
ส้มตำ
อันนี้ก็น่าทานนะเนี่ย
อันนี้
ตำถั่วหมูกรอบ
หนูชอบสองถาดนี้ค่ะตำถั่วหมูกรอบแปดที่เออส้มตำอาหารตำปูปลาร้านี้ใช่ไหมคะอาหารวันนี้นะคะที่เราจะกินก็จะมีหมูสามชั้นทอดนะคะ แล้วก็จะมีข้าวผัดกุ้งนะคะแล้วเออ
ตำถั่วหมูกรอบ
ปู ตำถั่วหมูกรอบ อันนี้ก็คือส้ม เอ้ย เอออะไรนะส้ม
ตำปูปลาร้า
อาหารตำปูปลาร้านะคะ
ว้าวมาม่าผัดขี้เมามาแล้ว
มาม่าผัดขี้เมามาแล้ว
อืมน่าอร่อยมาก
มันมีคะอันที่มันเป็นผง
มาม่าผัดขี้เมาทะเลอันเนี้ยอาหารที่เราสั่งได้มาครบแล้วเนี่ยจะมีมาม่าผัดขี้เมาทะเลจานนี้ห้าสิบบาทตำถั่วหมูกรอบห้าสิบบาทข้าวผัดกุ้งห้าสิบบาทหมูสามชั้นทอดห้าสิบบาทแล้วก็จานนี้เลยค่ะตำปูปลาร้านะคะสี่สิบบาท
ชอบมากเลยค่ะ
อืมเรามาทานกันเลยโอเคไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะต้องกินอาหารแล้ว
จะมิงจะโบกินข้าวผัดนะลูกเนาะเดี๋ยวมีตักพริกไทยออกให้แป๊บนึงมีลืมบอกพี่เขาว่าไม่ใส่พริกไทย
ค่ะ หนูอ่ะจะให้ป๊าป๊ากินอันนั้นอ่ะ
กินอะไร
กินที่มันเป็นสีเขียวๆเป็นพวงๆอ่ะป๊าป๊าต้องเผ็ดด้วยแน่ๆเลย
อ๋อพริกไทยสด เอาไม่ชิมหรอ
ขนาดวันนั้นเขากินเขายังเผ็ดเลย
อืมอร่อยมากเลยเจ๊เหมียงกุ้งด้วยกุ้ง
น้ำน้ำ
กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
ค่ะ
อืม
จะกินแล้วจะกินแล้วจะกินแล้วหิวหิว
น้องจิโบขอจานหน่อยค่ะ
พูดจนซะหนูกิน
เอาแบบนี้เลย
พูดจนซะหนูหิวเลย
อืมจิโบกินเยอะๆนะลูกจิโบทานเยอะๆนะ
อันนี้ถ้ากินไม่หมดจะทำยังไง
โอเคไหม โหให้กุ้งมาเยอะมากให้กุ้งมาตั้งสี่ตัวน่ะอ่า
กุ้งสวยมากมันมีเอาไว้ข้างๆแบบนั้นน่ะ
อืมอืมกุ้งให้น้องจิโบสองตัวเลย
แล้วของหนูอ่ะ
เราให้สองตัวเหมือนกันอ่ะน้องจิโบได้แล้วลูกอ่ะอืมไหนมีลองทาน
ของเขาได้ตั้งสามตัวสี่
อืมได้หางเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ เจ๊ได้สองตัวเพราะว่าอันนี้หางไม่กินไง
เดี๋ยวเรามาลองเลยเนาะหมูกรอบหมูกรอบหมูสามชั้นทอด
เขาเอามาให้สี่ตัวเจ๊ก็ได้กินเหมือนกัน
หมูสามชั้นจิ้มแจ่ว
หนึ่ง หนึ่ง
เขาเจหมิงเจหมิงเอาโอเค
ฮะ อะไรเหรอ
อร่อยไหมอ่ะ
ทำไมจิ๋งไม่ทำให้มันเป็นเรียบเรียบแบบ
อืมน่าอร่อย
เออเจ๊จะทำอยู่เจ๊จะว่าจะจัดให้สวย
อืม ปูปูปูสดๆเลยอ่ะ
จะถ่ายไหม
เนื้อ
เอามาไว้ตรงนี้เลย
เอ้าทำไมของเจหมิงมันไม่มีอันนี้
ก็เจ๊เอาไว้ตรงนี้ไงเอามีเอาไว้ตรงนี้
อืม
แต่ว่าเขาจะกินนะ
อร่อยอ่ะ
เขาจะกินอันนี้
หึ กินปู
อืม
ขอกินหน่อย
แซ่บมาก
ขอกินหน่อย
อืม
ขอกินปูหน่อยนะ
รอก่อนอืมปูแซ่บมาก
อืม อืม
ดีอ่ะ
ก็ไม่อยากจัดไงขี้เกียจจัดเดี๋ยวจะกิน
อืม
โอ้แต่ว่าเขาจะกินอันนี้นะเขาจะกินอันนี้นะเอาผัก
อยากกินปู
เนื้อ
กินเลยเหมือนกันหิวละ
ตำถั่วหมูกรอบ
อร่อยอ่ะ
เราจะกินยังไง
อืม
กินเหมือนมัมมี่เลยจะบอกอ้าวเลย มา อืมอืม แต่กินไม่ได้อ่ะ
อืม
อ่ะหมิงกินเลยลูกโอ้ยกินเลยลูก
อร่อยมากตำถั่วหมูกรอบ
กินเลยนะคะ
เนื้อลูก
ด้วย อืม
ชิหมิงส้มตำอร่อยชิหมิงลองทานส้มตำหรอ
เราจะเอาส้มตำตอนนี้จานหนูกินละ
อืม ร้อนๆเลย
เคยไหม
อร่อยมากปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลย
แล้วพอเวลาเราเคาะ ก็จะมากินข้าว
แซ่บหลายรสชาติคนเนี้ย
เผ็ดไหม
พริกไทย
ไม่นะเฮ้ยพริกไทย
ข้าวผัด อืม
เจ๊ก็มีเหมือนกันเต็มเลยแต่เจ๊ก็ต้องกิน ปูเหมือนมันแซ่บไหมจ๊ะ
แซ่บมากปู
ถ้ามันไม่เผ็ดหนูน่าจะกินได้นะ ใช่ไหม
ฮะ ตำถั่วหมูกรอบ โอ้หล่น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  มันเยอะ
ตำด้วยมันจะตำ
ตำถั่วหมูกรอบ
อ่ะมามีกินแล้วเหรอ
ไหม
ขอด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ มามีตักค่ะ
หนึ่ง สองหนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อยเจ้านี้ตำอร่อย อ่ะน้องโบ
เออทองอะไรอ่ะ
อร่อยมากมาทานได้เลยนะคะที่ร้านแอบแซบตรงข้ามกับบิ๊กซีศรีสะเกษนะคะก่อนถึงร้านทวีกิจนี่เองนะคะจะมีต้นดอกสีเหลืองๆอยู่หน้าร้านนะคะเข้ามาทานได้เลยคือรูปที่ลงอ่ะคือตรงปกอาหารอร่อยแซ่บเวอร์อร่อยมากนะคะคือแบบแซ่บจริงๆโดยเฉพาะตำปูปลาร้าตำถั่วหมูกรอบแซ่บทุกอย่างอ่ะแต่เมื่อกี้เนี้ยทานพริกไทยสดไปโอ้ร้อนมากเลยค่ะร้อนชาอร่อยไหมลูก
อร่อยอยู่แล้วก็เผ็ดด้วย
ของหนูทั้งสองอันหนูกิน
เอ
อย่างเดียวมันไม่เผ็ด
ก็รสชาติผ่านเลยอ่ะ ราคาก็ถือว่าไม่แพงมาทานกันเยอะๆนะคะ ร้านแอบแซบนะคะ หรือว่าจะโทรมาสั่งก็ได้นะ มีบริการกลับบ้านด้วยนะ แล้วอาหารก็ไม่มีแค่นี้นะ มียำปูม้ากุ้งสดก็มีนะ ยำหมูยอยำหอยนางรม ยำวุ้นเส้น ตำเหลาหอยแครงอะไรอย่างเงี้ย ตำข้าวโพดกุ้งสด หมูสามชั้นทอดไก่ทอดต้มยำ ต้มจืดมีหมดเลย ใครอยากมาทานทานได้เลย เป็นอาหารที่แบบ
ไปไหน
ครอบครัวทานได้สบายๆ
ยำกุ้งต้ม
อาหารรสแซ่บ
ขอ
รส
เนาะ
หน่อย
มาได้หวง confirm เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ
กุ้ง ต้มยำทะเล ต้มจืดเต้าหู้สาหร่าย หมูสับ
หอยแครงยำกุ้งสดยำกุ้งสุกเจ๊หมิงมียำมาม่าด้วย
ต้มเหมือนพริก เหรอ
ยำมาม่า
ตอนนี้คือมามีพูดไม่ออกแล้วนะคะเพราะว่า
แอบแซ่บ เจ๊หมิงมาดูนี่มาดูนี่
เออมามีเผ็ดมาก จะมีอันนี้ด้วยนะ แอบแซบแอบแซบสองเลือกได้สองอย่าง
ทะเลแน่นมาก
แอบแซ่บทะเลสอง
เพราะ
จะกินหมดถาดนี้เลยเหรอ
เลือกได้สองอย่าง
ปลาหมึกอ่ะคือแบบ
แอบแซ่บสามสามอย่างอะไรก็ได้
มันนิ่มอ่ะ
ตอนนี้เริ่มจางลงแล้วนะคะความเผ็ดน่ะ
เฮ้ย มี มีคำว่าอะไรก็ได้ด้วยทีนี้แอบแซ่บสองใช่ไหมคราวนี้แอบแซ่บสามสิบ
ไหน
นี่ไงแอบแซ่บสามสิบแอบ
แอบ
อร่อยมาก
แซ่บสามสิบ
แซบ แอบแซบเลือกได้สองอย่าง
มะละกอคือกินเข้าไปแบบกรอบมากดังกรุบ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 เลยอะ
ต้ม กุ้งสดหมูยอ แอบแซบ ทะเลสองเลือกได้สองอย่างแอบแซบสามสิบเลือกได้สามอย่างอะไรก็ได้แอบแซบรวม
เจ๊หมิงมีแอบแซ่บยกร้านด้วย
ตำถั่วหมูกรอบ เอาทานเลยลูกทานเลยแล้วลุย
เพื่อเขาต้องกินส้มตำอีก
อร่อยอ่ะมาม่าทะเลผัดขี้เมา
หยุดหยุด
โอ้โหมาสู้ๆป๊าป๊ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
อุ้ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อน
อร่อยน้ำถั่วหมูกรอบอร่อยมากปูปูเป็นตัวตัวเนี่ยอืมอร่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย